ล่าสุดข่าวดีแจกอีก แปด ตุลาคมนี้นัดโอนกลุ่มเปราะบางรับสูงสุด หนึ่งพัน บาทฟังด่วนสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากทางรัฐมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังคลิปนี้เป็นข่าวดีนะคะนัดโอนแล้วนะคะกลุ่มเปราะบางรับเงินสูงสุด หนึ่งพัน บาทวันที่ แปด ตุลาคมนี้ก่อนไปฟังก็อยากขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องด้วยการกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันค่ะเอาละค่ะเราเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นัดโอนเงินกลุ่มเปราะบางวันที่ แปด ตุลาคมนี้รับเงินสูงสุด หนึ่งพัน บาทเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดและเบี้ยยังชีพผู้พิการนะคะสำหรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะยังได้รับเท่าเดิมนะคะในเดือนตุลาคม หกร้อย บาทถ้วนทุกคนนะคะไม่ว่าจะเข้าบัญชีหรือรับเงินสดก็อย่าลืมไปเช็คกันนะคะเงินก็จะโอนเข้าบัญชีในคืนวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้เวลาหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้เคยลงทะเบียนนะคะและก็มีลูกนะคะอายุไม่เกินหกปีสามารถลงทะเบียนได้ที่อบต.นะคะหรือว่าเทศบาลใกล้บ้านได้เลยนะคะ และในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะก็ได้รับตามขั้นบันไดเช่นเดิมยังไม่มีนโยบายการเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุแต่อาจมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเกณฑ์การรับเงินของผู้ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรายใหม่ก็ติดตามรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะคะหากมีรายละเอียดเพิ่มเติมจะนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะ และสำหรับเบี้ยยังชีพผู้พิการนะคะก็ยังรับกันได้อยู่ที่ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับกลุ่มที่เป็นผู้พิการอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็ได้รับไปเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะไม่มีบัตรคนจนก็รับ แปดร้อย บาทส่วนผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปและมีบัตรคนจนด้วยนะคะจะได้รับ หนึ่งพัน บาทโดยแบ่งจ่ายนะคะรอบนี้นะคะวันที่ แปด รับแปดร้อย ก่อนนะคะแล้วก็อีก สองร้อย บาทจะเข้าบัตรคนจนนะคะวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมก็สามารถไปกดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยกดเป็นเงินสดมาใช้ได้เลยนะคะ คลิปนี้นำข้อมูลข่าวสารมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเพียงเท่านี้ใครฟังคลิปนี้จบคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังด้วยกันขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันสวัสดีค่ะ